สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาดูแบตเตอรี่ลูกนี้กันนะครับผมแบตเตอรี่ลูกนี้เป็น GS 120นะโค R นะเป็นแบตเตอรี่ที่ผม นะตีเคลมคืนจากลูกค้านะลูกค้าซื้อไปตั้งแต่วันที่ 14 เดือน 2 นะ กุมภาเนี่ยเดือนกุมภานะเดือนนี้เดือนมีนาวันที่ 2 นะก็ ซื้อไปแป๊บเดียวนะเป็นรถตู้วิ่งงานนะ วันนี้เพิ่งเอาไปวิ่งงานที่ระยองกลับมาเปลี่ยนที่ผมไปนะเปลี่ยนเป็นลูกใหม่ไปละ ก็ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการสตาร์ทไม่ติดตอนเช้านะแต่ก่อนหน้าที่จะเปลี่ยนก็คืออาการของไดสตาร์ทมีปัญหาเขาก็ไปซ่อมแล้วนะไปแก้ไขแล้วนะ ก็ ทำการเปลี่ยนให้นะเพราะว่าผม มีเงื่อนไขการรับประกันอยู่นะลูกค้าบอกว่าตอนเช้าเนี่ยสตาร์ทไม่ติดหรือ ไดสตาร์ทมันไม่ค่อยมีแรงนะเขาว่างี้นะแล้วก็ ผมได้ทำการเปลี่ยนเป็นลูกใหม่นะไปให้นะเป็นรุ่นเดิมนะ แล้วก็เช็คค่าไดชาร์จของลูกค้าไดชาร์จลูกค้าต่ำนะ ชาร์จไฟอยู่ประมาณ 13.2 ถึง 13.4 นะในขณะที่เปิดแอร์เปิดไฟนะ ก็แจ้งลูกค้าว่าไดชาร์จลูกค้ามีโอกาสเสีย นะเพราะไดชาร์จเริ่มน้อยนะ ก็ ทำการตรวจเช็คแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาไปส่วนลูกนี้นะเดี๋ยวผมจะทำการวัดค่าไว้ก่อนนะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะมาทำคลิปนะดูว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีปัญหาจริงๆหรือเปล่านะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ทำการวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็แก้ไขนะแล้วก็ตรวจเช็คนะแก้ไขก็คือ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เป็นลูกใหม่ไปนะก็เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าเอฟเฟกต์หลังจากเนี้ย จะมีอะไรตามมาไหมเพราะว่าผมเช็คเครื่อง การชาร์จไฟด้วยเครื่องตรวจเช็คนะก็คือเครื่องเช็ค นะแบตเตอรี่ปกติแหละแล้วเราก็วัดไดชาร์จนะเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของลูกค้าที่เปลี่ยนคืนมาเนี่ย ค่าเป็นยังไงนะ เขาวิ่งมาไกลนะเขาไปรับงานที่ระยองนะ ผมว่าไม่แปลกเพราะว่าคือโวลต์เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 12.5 นะ แล้วก็โอห์มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.76 CCA 413 นะ ให้มีข้อสังเกตนิดนึงนะตอนนี้ค่าโวลต์เนี่ยของแบตเตอรี่เนี่ย มันควรจะสูงถูกไหมแต่ว่าผมกดโหลดไป 2-3 รอบนะผมกดโหลดก็คือ test โหลดไป นะ 2-3 รอบก็คือ test ให้ลูกค้าดูช่วงที่เปลี่ยนแบตนะ แต่ตอนวัดครั้งแรกเลยลงจากรถก็คืออยู่ที่ประมาณ 13.1 นะพอเรากดโหลดปุ๊บค่าโวลต์ตกนะแต่ตอนนี้โวลต์เนี่ยเป็นข้อสังเกตก็คือโวลต์เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 12.5 เนี่ย มีแววนะส่อว่าแบตเตอรี่อาจจะนะผมใช้คำว่าอาจจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าเราตั้งทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ย แล้วโวลต์เนี่ยร่วงหายนะก็เป็นไปตามที่ลูกค้าแจ้งก็คือ ตอนเช้าสตาร์ทไม่ติดนะ แล้วก็ค่าโอห์มเนี่ยก็ อยู่ที่ประมาณนี้นะมันจะคล้ายๆกับเคสก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปแบตขั้วจมที่ว่าผม turn ลูกค้ามาวัดได้ CCA 400 กว่านะพอเช้ามาเหลือ 10 โวลต์มันจะคล้ายๆกันนะเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากที่แบตมันเย็นตัวเนี่ยทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มนะเกือบ 4 ทุ่มร้านผมปิดดึกเดี๋ยวผมรอลูกค้าเจ้านี้เขากลับมาเปลี่ยนแบตกับผม หลังจากที่เราตั้งทิ้งไว้ทั้งคืนนะ แล้ว CCA หรือ ค่าต่างๆของแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะ test โหลดให้ดูรอบหนึ่งนะ ก็มันมีความผิดปกติ ตั้งแต่ค่าโวลต์นะหลังจากที่เรา test โหลด ซึ่งมันอาจจะ เป็น สาเหตุที่ว่าทำไมสตาร์ทไม่ติดนะอ่ะเดี๋ยวดูเครื่อง test โหลดนะ ผม test ไป2รอบก็คือกดไป2ปึกนะ เห็นไหมครับ ก็ยังอยู่ในโซนเขียวนะ หลังจากที่เราปล่อยก็ยังเกิน12อยู่นะ เนี่ยผมจะ test ไว้นะแล้วก็ทำคลิปตอนเช้าอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ ตั้งทิ้งไว้ทั้งคืนนะให้แบตมันเย็นตัวลงนะ นี่ มาตรฐานผมจะกดประมาณ3รอบ4รอบขึ้นไปนะเหมือนเราย้ำสตาร์ท นะ ย้ำสตาร์ทหลายๆครั้ง ตอนนี้มันยังสรุปอะไรไม่ได้ยังฟันธงไม่ได้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะผมก็เลย แก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยเพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้ารับงานนะเป็นงานวิ่งนะ รถวิ่งงานนะก็พยายามอย่าให้แบตมีปัญหาถ้าเกิดว่าถึงเวลา จะต้องไป due date กับลูกค้านะว่าจะต้องนัดกันกี่โมงอะไรพวกเนี้ย แล้วแบตมีปัญหาหาผู้ช่วยไม่ได้หาคนจำไม่ได้เนี่ยลำบากนะ แล้วยังอยู่ในช่วงการรับประกันผมก็ดูแลให้ลูกค้าเป็นอย่างดีนะอันนี้ตัดปัญหาไปก็คือเปลี่ยนแบตใหม่ไปแล้วนะโอเคประมาณนี้ผมยังไม่เช็คน้ำยังไม่มีการ ชาร์จแบตเตอรี่ยังไม่มีการเติมประจุไฟยังไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นนอกจาก test ทดสอบอย่างเดียวนะ เสียงมันดังหน่อยรถวิ่งช่วง กลางคืนนะวันนี้วันอาทิตย์ด้วย รถวิ่งเยอะประมาณนี้นะครับนะเอากันสดๆเลยเพราะว่าลูกค้าเพิ่งกลับไปประมาณ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะผมปิดร้านผมจริงๆผมจะปิดร้านแหละแต่ผมก็รอลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเขาโทรนัด เข้านัดหมายมาเปลี่ยน แบตก็ดู ไม่ร้อนเท่าไหร่อุ่นๆนะเพราะว่าใส่รถตู้เนาะ รถตู้แบตเตอรี่จะอยู่ใกล้กับห้องเครื่องนะ ประมาณนี้น้ำไม่แห้งนะผมเปิดดูแล้วน้ำไม่แห้งลูกค้าเพิ่งซื้อไปไม่นานนะก็ยังไม่ได้ดูน้ำแต่ว่าผมเปิดดูแล้วน้ำไม่แห้งแต่ว่าไม่ได้เช็คค่ากรดนะไม่ได้ดูแผ่น นะเดี๋ยวเอาค่าต่างๆนะเป็น reference ของคลิปนี้แล้วก็ในช่วงเช้าผมจะมาทำคลิปอีกรอบนึงจากแบตลูกนี้ลูกเดียวกันนะแล้วมาดูว่า ผลที่เกิดขึ้นเหมือนกับลูกค้าที่แจ้งมาไหมนะประมาณนี้ว่าแบตเตอรี่มีปัญหาจริงหรือไม่จริงนะว่าเป็นที่สาเหตุอื่นด้วยหรือเปล่านะผมก็จะได้ทำการเก็บข้อมูลนะแล้วก็เอาไว้เป็น Reference สำหรับลูกค้านะว่ารถลูกค้าระบบไฟมีปัญหาหรือไม่หรือเป็นที่แบตเตอรี่เปลี่ยนแบตแล้วจบประมาณนี้โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ